อ่า Search Engine ชื่อดังอย่าง Google นะฮะเขาพัฒนาไม่หยุดจริงๆนะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ที่เขาเอานำมาเสนอนะฮะก็คือ
อืม
Google Glass
มีแว่นตาใช่ไหม
ใช่
แล้วมีมีนาฬิกาด้วยหรือเปล่า
ใช่ เออมันมีหลายอย่างล่าสุดเนี่ยมีตัวใหม่ Google Talking Shoe
ค่ะ อื ม คืออะไรคะ
เป็นรองเท้าพูดได้
โอ้โห
คือพูดคุยกับคนที่สวมใส่ได้แล้วก็เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้อีก
จริงเหรอ แล้วเวลาเดินไปเดินมาคนจะคิดว่า เฮ้ย เพี้ยนหรือเปล่า
ก็ไม่รู้เหมือนกัน ที่สำคัญเขาบอกว่ารองเท้าคู่นี้ฉลาดมาก
ค่ะ
นายบอมอาทิตย์บอกว่าถ้าเราเดินน้อยอ่ะมันจะบอกเลยนะว่าเราเดินน้อยเกินไปให้เดินเยอะๆไม่รู้
อืม อืม จะได้เป็นการออกกำลังกาย warm up ในไปในตัว
ก็ไม่รู้ว่ามันจะทำงานยังไง งงๆเหมือนกันไม่รู้ว่าที่มันพูดกับเราเราต้องยกเท้าขึ้นมาคุยด้วยหรือเปล่า
ค่ะ เออ อันนี้ไม่แน่ใจต้องลองลองใช้ดูนะ
เออ ไปติดตามได้จาก IT Refresh ครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
วาเลนไทน์ผ่านไปแล้ว ใครที่ยังเหงาอยู่ไม่ต้องกลัวไป เพราะตอนนี้ Google ปล่อยผลิตภัณฑ์ใหม่ รองเท้าพูดได้ รองเท้าพูดได้สำหรับผลิตภัณฑ์นี้ Google ให้ชื่อว่า Talking Shoe ปาบปาบปาบรองเท้าพูดได้นั่นเอง มันไม่ธรรมดา มันเหมือนมีสมองในตัวของมันเอง รองเท้าคู่นี้
This is super boring. That's more like it. I love the feeling of wind in my laces.
Google บอกว่า Google ใส่เซ็นเซอร์เข้าไปในรองเท้านี้ถึง สาม อย่าง ตั้งแต่ตัวตรวจวัดแรงดัน ตัวตรวจวัดความเร่ง และตัวตรวจวัดความหมุนรอบ จะเซ็นเซอร์อะไรกันเยอะขนาดนั้น Google บอกว่าเซ็นเซอร์พวกนี้จะ detect การเดินของคุณ ไม่ว่าคุณจะเดิน คุณจะนั่ง คุณจะวิ่ง คุณจะยืน นอน กลิ้ง รู้หมด โอ้โห รองเท้าอัจฉริยะ อันนี้เป็นหนึ่งในคอนเซปต์ที่เขาเรียกว่า Internet of Things หมายความว่าอุปกรณ์ที่อยู่ในร่างกายคุณมันจะต่อเข้าไปกับอินเทอร์เน็ตได้ Google Talking Shoes นั้นก็สามารถต่อเข้าอินเทอร์เน็ตได้ มันจะต่อเข้าเซิร์ฟเวอร์ ทุกครั้งที่คุณเดินมันก็จะรู้ มันจะบอกด้วยว่าคุณเดินน้อยไปแล้ว เดินให้มันเร็วหน่อย เดินช้าเกินไป เร่งนิดนึงสิทำไมขี้เกียจขนาดนี้หรือเปล่า มันพูดกวนมากเลยนะ Talking Shoes เนี่ย
En Fuego.
Lift off.
You've made me a very proud shoe. Wait till I tell my friends about this.
วันไหนคุณนั่งนานเกินไป Google บอกเลยลุกได้แล้วขี้เกียจมาทำงาน ผมว่านะต่อไปบริษัทเขาจะใช้กันหรือเปล่า บริษัทไหนที่พนักงานต้องยืน ต้องยืนคอยบริการ เกิดไปนั่งเนี่ยใส่ Google ปั๊บ Google รู้เลย นั่งแอบไปนั่ง โอ้โหดูจะอันตรายสำหรับพนักงานหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเอามาใช้ในธรรมดาเล่นสนุกแล้ว ผมว่าจะเยี่ยมมากเลย ทั้งนี้เนี่ย Google เปิดสถานที่ให้ลองเล่นในงาน มีการเดินขึ้นบันไดลงบันไดนั่งเล่นแล้วรองเท้าก็พูดได้ พูดกวนมากเลยทีเดียว บอกเนี่ยอย่าขี้เกียจไป ลุกไปได้แล้วไปเดินเล่นบ้าง วิ่งช้าให้วิ่งเร็วหน่อย โอ้คือเรายังโดนสั่งจากคนที่อื่นไม่พอนะเนี่ยจะพ่อแม่จะแฟนจะอะไรก็แล้ว ต่อไปรองเท้ามันยังสั่งเราอีก แล้วถามว่ารองเท้าติดต่อกับคอมพิวเตอร์ได้ยังไง รองเท้าคู่นี้เนี่ยเขาติดต่อโดยผ่านบลูทูธยิงบลูทูธเข้าไปที่คอมพิวเตอร์หรือมือถือ โอ้โห เท่านั้นแหละ คุณก็คุยกับมันได้ละ ต่อไปมันจะป้อนอาหารให้ได้ด้วยไหมแบบเฟอร์บี้อ่ะป้อนอาหาร ป้อนอาหาร คงไม่ต้องมั้งนะมันพูดได้เฟอร์บี้ก็พูดได้รองเท้าก็พูดได้ ต่ออินเทอร์เน็ตได้ที่เหลือจะเหลืออะไรอีกไหมนาฬิกาก็มีต่ออินเทอร์เน็ตแล้ว แว่นก็ต่อแล้ว เหลืออยู่ไม่กี่ชิ้นแล้วล่ะ เสื้อกางเกง หมวกไม่นานนี่ละปีนี้แน่ๆ ครบตัวทั้งตัวทั้งชุดเลย ไม่รู้ต้องซื้อซิมใส่กี่ซิม
ดูมันก็สนุกดีเหมือนกันนะ
ค่ะ น่าใช้
ก็ มันพูด
อืม
ก็เราก็เล่นไปกับมันได้
ค่ะ
พูดให้เร็ว พูดให้เดินช้าหน่อยอ่ะมันก็สนุกดีแต่บางทีพูดมากๆก็น่ารำคาญ
อืม เออ ก็หนวกหูไปนะคะอ่ะก็ลองตัดสินใจดูถ้าหากว่าเข้ามาขายในเมืองไทยนะหมดเวลาของรายการแล้วนะคะ
อ่า ใช่ ครับ
วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ